สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นายพิวัฒน์นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมา unbox กล่องที่เราได้สั่งไปในวันที่ 9 เดือน 9 ครับผมก็คือโปร 9.9 ของ Lazada แล้วก็ Shopee เนาะไอของทั้งหมดเนี้ยที่เราซื้อมาก็คือมาจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมทั้ง 2 เป็นโปร 9.9 เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่ามีกี่อย่างที่เราซื้อมานะแต่จะขอบอกไว้ก่อนว่าของที่เราสั่งไปอะมายังไม่ครบครับเอามาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งก่อน ก็เดี๋ยวขอนับก่อนว่ามีกี่อันก็จะมีอันเล็กๆอยู่ 3 อันครับ 1 2 แล้วก็ 3 อันนี้จะเป็นของพี่ชายผมแล้วก็รวมกับของผมนะแล้วก็จะมีตัวใหญ่ 1 อัน แล้วก็ตัวนี้แล้วก็มีตัวใหญ่สุดครับก็คือตัวนี้ น่าจะรู้กันแล้วว่าคืออะไร โอเค เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัวกล่องเล็ก ๆ กันก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรกันบ้างฮะเริ่มจากตัวนี้เป็นของพี่ชายผมนะ อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ขนาดเจ้าของยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร
เป็น
น่าจะเป็นถ่านนะ
เดี๋ยวรอลุ้นดูครับว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อ เป็นฐานนะทุกคน ให้เจ้าของมารีวิวดีกว่าอะ
นี่ครับผมชิ้นแรกนะครับคือถ่านนะครับ เราจะเอามาใส่กับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
แกะ
ซึ่งอันเก่ามันแบตหมดเร็วนะครับ เราก็เลยสั่งอันใหญ่มาเลยครับ นี่ครับ เป็นถ่าน
แค่มองก็รู้ว่ามันเป็นถ่าน แต่อยากรู้ว่ามันเป็นถ่านอะไร
เออ กูกำลังอธิบายให้มึงฟังเนี่ย
อ๋อ
3.7 โวลต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 9,900 มิลลิแอมนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับถ่านในโลกมีขนาดนี้หรือเปล่าวะ 9,900 มิลลิแอมนะครับ หรือว่า 9 แอมป์นะครับ
ราคาเท่าไหร่บอกไป
ราคา 4 ก้อนประมาณ 170 บาทนะครับ
ปกติถ้าไม่ใช่โปร 9.9 นี้มันประมาณเท่าไหร่
ก็เกือบ 200 ครับ เป็นถ่าน เรียกว่าถ่าน
ลิเธียมไอออนใช่ไหม
ลิเธียมไอออนนะครับ
เป็นฐานชาร์จไหม
เป็นถ่านชาร์จใช้กับระบบโซลาร์เซลล์
คือประสิทธิภาพมันดีอ่ะของลิเธียมไอออนอ่ะ
คือ มันไม่ใช่ถ่านนาฬิกานะครับ ซึ่งเราเอาไปใส่นาฬิกาไม่ได้นะครับ เพราะว่านาฬิกาบ้านเราจะใช้ 1.5 โวลต์นะครับ อันนี้เป็น 3.7 ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
ก็คือใส่ก็คือวง
จะเอามาเปลี่ยนกับไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งอันเก่าแบตมันหมดเร็วครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวขั้นต่อไปดีกว่าต่อไปกล่องต่อไป อันนี้ก่อน
อันนี้คืออะไร อะไรวะเนี่ยเบาจังวะ
<laughs> น้ำหนักไม่น่าจะถึง1 กรัมอ่ะ
อ๋อ
มันคือ
มันคือ B อะไรวะเนี่ย BMS นะครับ วงจรป้องกันการชาร์จของถ่านเกินนะครับ
อ๋อตัวเหมือนเป็นตัวตัดกระแสตัด
ตัวตัดกระแสนะครับ ตัวเป็นแบบ 1S นะครับ ก็คือใช้ 1 อันต่อถ่าน 1 ก้อนนะครับ ใช้เฉพาะ 3.7 โวลต์เท่านั้นนะครับ ถ้าจะใช้กับรุ่นอื่นก็ต้องซื้อแบบอื่นนะครับ
เป็นไงเรามาในวงการไฟฟ้าครับทุกคนต้องถามก่อนว่าจบอะไรมา
ไฟฟ้า จบพละครับ
จบอะไร
จบพละครับ
เรื่องไฟฟ้านี่แน่นมากเพราะว่าไปรับเหมามา2 งานแล้วเนาะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าแบตจะไม่เสื่อมเร็วนะครับ เพราะว่าสมมติเราจะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สมมติเราใช้
อย่าเพิ่งพูดอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
ใช่ไหมโอ้ไปก่อน คือเป็นตัวป้องกันกระแสชาร์จเกิน และก็มันจะไม่ให้เราใช้ถ่านจนหมด เพราะว่าถ้าเราใช้ถ่านหมดเมื่อไหร่ถ่านมันจะเสื่อมใช่
อาจจะเสียเร็ว
สมมติมี 10 บาทให้มันใช้ไปสัก5 บาทหรือสัก5 บาทไว้เวลาชาร์จจะได้เพิ่ม
อ๋ อ
6-7 บาทไปเลย
ก็เหมือนมันเป็น
โดยไม่ต้องไปเพิ่ม 1 บาทเงี้ยไม่ต้องเริ่ม
ตัวตัดกระแส ไม่ให้ใช้หมดไปใช่ไหมให้มันเหลือในตัวของมันเพื่อไม่ให้ประสิทธิภาพของถ่านมันลดลง
ใช่ ใช่ไม่ให้มันหมดไปเลยแล้วก็ไม่ให้มันเกินด้วย
ราคาเท่าไหร่นะ
น่าจะ76 บาท
76ค่าส่งเท่าไหร่
รวมส่งแล้ว76 บาท
บางทีของที่เราซื้อนี่คือถูกกว่าค่าส่ง อันที่3ครับผมเป็นตัวนี้
อันนี้น่าจะเป็น charger นี่หนักหนักขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมไม่ใช่
ไม่ใช่
Smart Battery Charger นะครับ เป็นยังไงนะ อ๋อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้ครับเป็น solar charger เป็นสวิตช์ในการเปิดปิดอัตโนมัติของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อ่าฮะ
คือตัวนี้ผมสั่งมาผิดนะครับ คือปกติมันจะใช้กับแผง 12 โวลต์นะครับ แต่แผงที่ผมซื้อมาเป็นแผง
คุณสนีแสดงว่าเราสั่งโซลาร์เซลล์มาด้วยใช่ไหม
เราสั่งโซลาร์เซลล์มา แต่อันนี้ไม่ได้เอามาใช้กับในวันนี้นะครับ ซื้อตัวนี้ไว้ก่อนเผื่ออนาคตจะซื้อแผง
เพื่อ
12 โวลต์
ชิบหายแล้วจะใช้ยังไงทีนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้อยู่ที่100ประมาณ 50 บาทครับ
แล้วความสามารถพิเศษของมันมีอะไรบ้าง
ความสามารถพิเศษคือมันก็สามารถเป็นตัวชาร์จเหมือนเอาแผงเข้า แล้วก็จ่ายไฟจากตรงนี้ไปเข้าแบตอีกอันนึงนะครับเป็นแบตก็เป็นตัวชาร์จแหละ แล้วก็แสดงนะครับดิจิตอล
มีมอนิเตอร์ด้วยแสดงว่าต้องบอก
มีมอนิเตอร์ในการว่าตอนนี้ ไฟจากโซลาร์เซลล์ชาร์จหรือยัง ไฟเข้าแบตหรือยัง แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งเวลาในการเปิดปิดอัตโนมัติได้ในเวลากลางคืนนะครับ หรือว่าจะเปิด 24 ชั่วโมงก็ได้ ง่ายๆเหมือนเป็นตัวสวิตช์นั่นแหละ
อ๋อเหมือนสวิตช์
สวิตช์ในการ
แต่สามารถตั้งเวลาได้ดู หน้าจอได้มอนิเตอร์ได้
ดูเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆได้ตัวนี้ก็แต่ตัวนี้ใช้กับแผง 12 โวลต์นะครับ ถึง 24 โวลต์นะครับ ซึ่งแต่แผงเราซื้อมา 6 โวลต์ อันนี้ก็มาจากประเทศจีนนะเนี่ย มีตัว เจ๊กอย่างเดียว
Make in China <laughs> ไหนลองอ่านดิ
solar charger
อันนั้นไม่ใช่แล้ว โอเค
โอเค
ต่อมาสินค้าตัวต่อไปที่เราซื้อนะครับเอาไหนก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนอ่ะบอกเลยว่าแพ็คมาอย่างดีฮะผมอันนี้ผมเป็นคนสั่ง
เอาไฟไป
มันคือไฟ เป็นโซลาร์เซลล์ไฟตั้งหัวเสาครับก็คือมี อะไรวะ
ของระบบ
<laughs> มี2ระบบก็คือใช้ไฟบ้านได้แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ได้ครับผมราคาตอนแรกถ้าไม่ใช่โปรนะอยู่ที่300กว่าบาทแต่อันนี้โปรอยู่ที่200เท่าไหร่จำไม่ได้200กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูจริงๆอ่ะของที่สั่งมาวันนี้ก็คือเตรียมตัวเอาไปทำในอาณาจักรสระหลังบ้านนะครับผม
จริงตะกร้อลูกนี้ก็มันก็เป็นของมาราธอนเอากล่องมาตะกร้อวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไฟ นี่ครับผมเป็นโคมไฟแบบนี้เลยไว้ตั้งหัวเสานะ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนเนี่ยใช้ได้2ระบบนะ
อ๋อ
<coughs> อันนี้จะเป็นโมเดล SR-X79 เดี๋ยวเราจะมา
อันนี้
unbox กล่องนะครับผมเท่าที่ดูรีวิวนะเขาบอกว่าซื้อมาวันแรกนี่สว่างถึงเช้าเลยพอวันที่2มาสว่างไม่ค่อยถึงเช้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เดี๋ยวมาดูนะฮะ เพราะว่าวันที่2นะครับแบตเรามันชาร์จไม่เต็มนะครับ
ใช่ใช่เนื่องจาก
เราก็เลยมีตัวนี้มานะครับ เต็ง
ขายของ <laughs> นี่นะเปิดมากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้จะเป็นไฟ
ขายของนะครับ
LED แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะเป็นแบบนี้
ไฟกับโซลาร์เซลล์อยู่ด้วยกันอ๋อแสดงว่าเอาแค่ตัวนี้ไปก็สว่างนะครับท่านผู้ชมซึ่งตัวนี้ก็ขายต่างหากนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
คล้ายๆกับว่าขายหลอดไฟ220โวลต์นั่นแหละครับเนี่ยนี่นะครับนี่ใส่ขั้ว220โวลต์น่าจะ220นะครับ
ใช่ใช่ใช่โอ้เหมือนเลยใส่น้ำแข็งใส่เบียร์
ระบบ แข็งใสว่ะเฮ้ยคือตัวนี้นะครับมันจะแยกนะครับสองระบบผมนึกว่ามันใส่มาด้วยกันแล้วสลับโหมดนะครับก็คือสามารถเปิดพร้อมกันได้ทั้ง2โหมดเลยนะครับต่อสายด้านล่างก็คือไฟใส่บ้านเรานะครับ220โวลต์นะครับต่อเข้าก็เปิดก็สว่างนะครับอันนี้ก็สว่างครับ
ชน อ่าฮะ อันนี้ต้องความลง
อ๋อความลงนี้นะครับแล้วเปิดพร้อมกันอันนี้ก็สว่างลงอันนี้ก็สว่างขึ้นนะครับคือถ้าสมมุติว่าไฟนี้มันสว่างไม่ถึงเช้านะครับโซลาร์เซลล์นะครับเนื่องจากแผงมันเล็กนะครับสว่างไม่ถึงเช้าเราก็ใช้ไฟตัวนี้นะครับ
ตัวบ้าน แทนตัวนี้แทน
อันนี้มันตั้งเวลาเปิดปิดได้ไหม
ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม
ไม่น่าได้แต่มัน auto เขาบอกว่า
ไม่น่าจะมีครับเพราะว่าไม่มีรีโมท
auto ครับ
ถ้าเราจะดัดแปลงก็คือเราให้ตัวนี้สว่างหมดไฟปุ๊บเราให้ตัวนี้ทำงานหลังจากที่ไฟตัวนี้หมดนะครับ
ใช่สามารถทำได้สามารถทำได้
นั่นครับเราต้อง DIY นิดนึงนะครับในการใช้
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งหลอดไฟอันก่อนซื้อมาผิดครับมันไม่ auto ครับซึ่งพี่ผมก็เก่งครับ <laughs> ทำให้มัน auto ได้แต่มันก็ต้องสูญเสียระยะเวลาในการใช้งานก็คือแบตมันจะหมดเร็ว
ดัดแปลงฮะ มันต่อกรงนะ
ต่อตรงต่อตรงแต่
โอเคนะนี่ก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งเย็นนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปอาณาจักรสระหลังบ้านอุปกรณ์ที่เราซื้อมาวันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวในอาณาจักรสระหลังบ้านครับเราจะเอาไปติดตั้งในอาณาจักรสระหลังบ้านครับผมใน EP 5ฮะใครที่ยังไม่ได้ดู EP อื่นๆก็กลับไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวตามไม่ทัน
ขอเก็บลูกตะกร้อกันแล้วกันนะโอเค
ต่อไป
ไปมีดปอกผลไม้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ของแม่นี่ครับตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมน่าจะพอเดาออกแล้วมั้งว่ามันเป็นอะไร <laughs> เราเกินเยอะขนาดนี้แล้วโอเคเปิดเลย
เลยแล้วกัน
มีดมันไม่คม
อะไรวะ
โฆษณามีดต้องเข้าแล้วแหละมีดไม่คมอันนี้หรือว่าโฆษณาที่รับมีด และของที่ซื้อมาวันนี้ได้แก่
เอ้ย
แทมตะระดำเต็มแต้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 มโอ้ย
ลัง ทำไมกูเห็นแต่ลังวะมีของไหมเนี่ย
และของที่ซื้อมาวันนี้ได้แก
กรอบ่รูปนั่นเองครับโอ้ เป็นไงครับนี่กรอบรูป
ก็คือถ่ายรูปไว้แล้วไม่มีกรอบรูปก็เลยสั่งกรอบรูปมาเฮ้ยไม่ใช่
อ้าว อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับโอ้เราจะมาดูสเปคกันนะครับ
เดี๋ยวนี้วิธีกำจัดขยะที่เป็นกระดาษเขาไม่ได้มาในรูปแบบเผาแล้วใช่ไหมเขามา
เขาก็ส่งตามบ้านนะ
ส่งมาให้เราตามบ้านเฉย
เฉลี่ย
โอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยเผื่อมีของแถมอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยมีวะมีปลั๊กไฟวะ
มันต้อง
ที่
ไม่
โอ้ เอามารกบ้านกูอีกแล้วเอามาเยอะเลยวะโอเคครับตัวนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแบบ
เอามา
mono cell นะครับ
บอกไว้ก่อนว่ามันมี mono cell กับ poly ใช่ไหม
poly อีกแบบหนึ่งนะครับที่แบบอ่อนๆนะฮะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะเป็นเหมือนกระดาษเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้
mono นะครับ mono
performance มันครับยังไงครับ
ตัวนี้นะครับเป็นแผง 20 วัตต์นะครับ 6 โวลต์นะครับตัวนี้กระแสชาร์จนะครับอยู่ที่ 3.3 แอมป์นะครับคือ1ชั่วโมงชาร์จได้
3.3
3.3 แอมป์นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งคำนวณแล้วแดดประเทศไทยเราอยู่ที่ประมาณ5 ชั่วโมงเราก็จะใช้แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ15แอมป์นะครับในการชาร์จซึ่งไฟแต่ละดวงเราเนี่ยมันใช้ไฟแต่วันเนี่ยไม่เกิน2แอมป์นะครับฉะนั้นเราจะใช้แผงนี้ในการคุมไฟทั้งหมดในอาณาจักรสระหลังบ้านนะครับเรามาดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ
5 ชั่วโมง อ่าฮะ ทั้งหมด จาก สระหลังบ้านครับผมใน EP 5ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าตัวชาร์จเรานะครับ
ซื้อมาผิด
อันนี้12โวลต์อันนี้6โวลต์ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับน่าจะไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลองดูครับเดี๋ยวไปตามดูแล้วกันนะครับว่าเราจะดัดแปลงยังไงนะครับโอเคนะน่าจะหมดแล้วนะครับแผงนี้นะครับมีความกว้างคูณยาวที่450คูณ350นะครับ
โอเค อ่าฮะ 45 คูณ 35 ครับ
350 เซนนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับ
ก็คือถ้าใช้งานไม่ได้เราก็ยังสามารถใช้เป็นกรอบรูปได้ด้วยนะครับผมใส่ตรงนี้ครับ
ใช่นี่ครับเดี๋ยวเราจะดัดแปลงใส่
ไม่ใช่เท่าไหร่ราคา
อันนี้อยู่ที่300
เหลือตัวสุดท้ายคือนี่ตัวบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มถ้าใครสังเกตในอาณาจักรสระหลังบ้านของเรานะจะอยู่ใน
อ๋อ
EP 3 ก็คือการทำเรือปั่นจักรยานนะครับผมหรือเรือจักรยานเองครับตอนแรกเราซื้อมา2อันเนาะทีนี้มันรับน้ำหนักได้ไม่เกิน60ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นเท่าที่ทดลองดูก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มครับผมเป็นทุ่นลอยน้ำครับเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้พี่ผมลงถีบได้ครับผมเนื่องจากน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
80
ประมาณ80เราก็เลยต้องซื้อตัวทุ่นลอยน้ำเพิ่มครับเพื่อที่จะให้รับน้ำหนักที่80กิโลได้นะอันนี้ก็สั่งมาในราคา500โปร 9.9 มันลด222 บาทซื้อมา2อันก็จะเป็น CCC แต่บวกค่าส่งด้วยก็จะเป็น509 บาท
ถูกกว่าครั้งแรกนะครับแต่ว่าเป็นร้านเดิม
เนื่องจากโปร 9.9 ไปเลยดีกว่า
ใช่แต่ก่อนรวมค่าส่งเกือบ700นะครับ ผมรู้แล้วมันแพงค่าอะไรครับ
<laughs> ค่าพลาสติก
นี่ครับแม่ แพงที่หาย
ซื้อมาแล้วแกะยากขนาดนี้ เอ้ย
โอ้โห
อันนี้บอกก่อนว่าขนาดอยู่ที่7นิ้วอันหนึ่งรับน้ำหนักได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ
40 โล
40 โลนะครับผม
โอเคอันนี้ครบแล้ว
เก็บไว้อันนี้
เหลืออีกวันช่วงบ่ายเดี๋ยวเคอรี่มาอีก
<laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้เป็น part แรกก็จะเห็นว่าที่รีวิวมาว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมแน่นอนว่าจะบอกว่าใน EP ของอาณาจักรสระหลังบ้านใน EP 5 ก็จะเกี่ยวกับการตกแต่งไฟในอาณาจักรสระหลังบ้านนะครับเดี๋ยวรอไปดูกันนะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมไป